สิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลมาณชาลีติสิทธิธรรมังกิจจังมะมะข้าวของไหลมาณชาลีติสิทธิสังขังกิจจังมะ,มะมะเงินทองไหลมาณชาลีติสีวลีจะมหาลาพังพระวันตุเมให้ภาวนาบทสวดนี้ทุกเช้าค่ำ ชีวิตจะสำเร็จสมหวังอย่างรวดเร็วโกรธแค้นกันมาตั้งแต่ชาติปางไหนเจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมให้ชีวิตจะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีเป็นพระคาถาที่หลวงพ่อเงินวัดบางคานที่ท่านภาวนาทุกเช้าก่อนออกปิธาบาลและแผ่เห้ต่ไปยังสัตว์โลกพระคาถาบทนี้มีอานุภาพสูงส่งว่าเป ของพระพุทธเจ้าและสืบต่อกันมาถึงปัจจุบันนี้ตั้งนโมสามจบแล้วสวดพระคาถาว่าพุทโธกรรม,มถามโกมกรรมจุฐติสัมพุทโธกรรมใดๆก็ขอให้อัโหสิกรรมต่อกันด้วยอำนาจของพระสัมพุทโธชีวิตรุ่งรวดรวดเร็วเจ้ากับนายเวณอโหสิกรรมให้สาธุสาธุสาธุ